เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณต่อและเพื่อน คุณต่อเล่าว่า ช่วงนั้นผมเรียนมหาวิทยาลัยปีสอง คณะนิเทศศิลป์ และก็เป็นเทอมที่มีการเรียนถ่ายภาพ สมัยนั้นยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่ ซึ่งก็จะมีโปรเจกต์ที่จะต้องไปถ่ายรูปตามที่ต่างๆ และพอถึงโปรเจกต์สุดท้าย ซึ่งเป็นโปรเจกต์กลุ่มละสามคน ที่สามารถจะคิดคอนเซปต์ได้เองตามใจชอบ กลุ่มผมก็คิดไอเดียแปลกๆ เลือกที่จะตระเวนถ่ายภาพสถานที่เร้นลับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องเฮี้ยนทั้งหลาย พวกเราตระเวนออกรถไปถ่ายหลายๆที่ เช่นสุสานโสเพณี บ้านร้างแถวลาดพร้าว และย่านเมืองทอง ตึกร้างผีสิงทั้งหลายในเมือง โดยคอนเซปต์ภาพที่พวกผมถ่าย จะเป็นการก้มถ่ายภาพลอดหว่างขาทุกภาพ ภาพจะออกมาแปลกแหวกแนว และดูเป็นการท้าทายความเชื่อ ในแต่ละที่ที่พวกเราไป เราก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไร และก็มีการจุดธูปขอขมาทุกครั้ง หลังจากพวกผมตระเวนถ่ายรูปมาได้พอสมควร ก็มาถึงเวลาที่จะต้องเข้าห้องมืดเพื่อล้างรูป รูปออกมาสวยและได้อย่างที่ต้องการ แต่ผมก็มาสะดุดกับรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปที่ถ่ายในตึกร้างผีสิงแห่งหนึ่ง ที่ว่ากันว่ามีคนผูกคอตายอยู่ที่ชั้นสี่ ซึ่งในรูปก็ปรากฏเป็นเงาลางๆ เหมือนเป็นช่วงหน้าผากกับตาของคน ที่ด้านล่างของรูปซึ่งรูปนี้ โอเพื่อนผมเป็นคนถ่าย และพวกผมทุกคนมั่นใจว่า ระหว่างที่ถ่ายก็ไม่มีใครโผล่หน้าเข้าไปแน่นอน หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ ก็เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้น โอประสบอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิต ขณะขับรถกลับบ้านที่จังหวัดนครราชสีมา ทางหน่วยกู้ภัยแจ้งว่า ในมือผู้ตายได้ถือรูปถ่ายใบนั้นอยู่ ตอนนั้น ผมและเพื่อนอีกคนขนลุกไปหมด เพราะไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะความเฮี้ยนของสิ่งนั้นหรือเปล่า และจนตอนนี้ ผมก็ยังไม่เคยได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย